Or could you be that girl I
โอเคผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็พบกับผมนะครับตี๋มาสเตอร์ทีวีนะครับก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับจะมารีวิว Texture Pack นะครับผมอ่าเป็น Texture Pack สามดี หรือว่า สาม มิตินั่นเอง ซึ่ง Texture Pack นี้จะไม่เหมือนใครนะครับ จะไม่เหมือนอ่าสามมิติที่ผมเคยรีวิวมาก่อนนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนเลยนะฮะ เพราะว่าไอ้บล็อกแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีบางอันใช่ไหมก็แต่อันนั้นมันน้อยแต่อันนี้ก็มีบางอันนะครับ แต่อันนี้มันจะเยอะแล้วก็มันจะรายละเอียดมันจะเก็บเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยดีกว่า อย่างเช่นนี่ไอ้พวกนี้ผมยกตัวอย่างมานะว่าตรงไหนมันที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันดูดีนะครับ อย่างเช่นเจ้าหอสมุดเนี่ย <laughs> หอตรงไหนวะชิบหายนะครับ ชั้นสมุดนี่นะครับนี่ครับ นี่ฮะมันจะเปลี่ยนไปจากอันเดิมมากนะครับ คือมันจะดูดีกว่าเดิมอ่ะใช่ไหม ดูดียังไงว่าแม่งจัดเละเลือแบบโคตรเละเลยอ่ะ <laughs> เออแต่มันจะมองทะลุไงเออมันจะดีตรงที่มองทะลุนะเออนะครับผม แหมโดโดโดโคตรสวยนะครับมันมันดูแบบ มันก็ดูเหมือนชีวิตชีวามันจะมีชีวิตชีวาขึ้นอ่ะใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับส่วนต่อไปจะเป็นไม้นะครับผมไม้สังเกตได้จากต้นไม้ทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาสังเกตตรงนี้ดู มองไกลๆจะไม่เห็นแต่ถ้ามามองไกลๆนี่จะเป็น แบบนี้เลยนะครับซึ่งเขาจะเก็บรายละเอียดที่จะทำให้ ต้นไม้มัน ดูกลมนะครับดูกลมเหมือนชีวิตจริงนะครับดูครับมันเริ่มกลมขึ้นไหม เออมันก็เริ่มกลมกว่าปกติใช่ไหมล่ะเออปกติมันจะเป็นสี่เหลี่ยมปกเลย นะ อันนี้ก็เริ่มกลมขึ้นนะครับเห็นไหมเขาเริ่มเก็บรายละเอียดขึ้นมามันก็เป็นทุกต้นอ่ะนะครับ มันเป็นทุกต้นเลยนะครับส่วนต้นที่ผมชอบสุดก็คือต้นสีขาวนะครับนี่โคตรสวยอ่ะเหมือนมีเงาด้วยเป็นแบบแรงเงาด้วยเข้มขึ้นไปสว่างอ่านะครับโอเคผมชอบมากเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆบันไดนะครับ นี่ฮะอ่า <laughs> โอ้โคตรเท่โคตรสวยเลย นะครับ โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม texture pack นี้ก็คุ้มค่าที่โหลดแล้วก็ไฟนะครับไฟนี่ก็เป็นแบบอะไรที่สุดยอดเหมือนกันนะครับเฟง <laughs> ดูดูดูนะครับ เออโคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> โอเคนะครับส่วนบล็อกนี้นะครับ จึง นี่ครับบล็อกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสามมิตินั่นเองนะครับซึ่งมันจะดูดีขึ้นนะฮะ อันไหนที่เปลี่ยนเป็นสามมิติมันดูดีขึ้นอ่ะนะมันจะดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเดิมนะโอเคแล้วก็บล็อกนี้นะครับ <laughs> บล็อกนี้โคตรน่าเกลียดเลยมันเหมือนเป็นตุ่มเลยนะผมไม่ค่อยชอบตุ่มนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ไม้นะครับเอาวูดนะครับ นี่ สวยงามนะครับสร้างบ้านสร้างบ้านก็จะดูดีหรือว่าสวยขึ้นใช่ไหมเออถ้าแบบนี้ไปสร้างบ้านมันจะดูสวยขึ้นเพราะว่าจะดูเป็นมิติขึ้นนั่นเองนะครับก็โอเคไอ้พวกนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ อันนี้เปลี่ยนป่าวะเอ้ย สองอันนี้เปลี่ยนแล้ววะ สองอันนี้ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนครับ โอเค ก็เปลี่ยนเป็นบางอันนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมหลายๆคนได้รู้นะครับผมเอามาให้ทราบกันนะครับ ก็โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วย อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ โอเค บ๊ายบาย
Bring back the summer.